มาเก็บคลิป2อีกแล้ว มาเก็บกันใหม่นะคะต่อเนื่องต่อเนื่อง นู่น ข้างบนอีกคนหนึ่ง เดินอยู่น่ะตัวเขียวๆนั่นน่ะ <laughs> เห็นไหม <laughs> วันนี้น้ำหนักลงแน่นอน
โอ้
มาเก็บเห็ดต่อ
พอดีเลยกำลังลดน้ำหนัก
เริ่มกระป๋องใหม่
เริ่มสตาร์ทหนึ่ง
เก็บใหม่กระป๋องใหม่
ดอกเล็กถ้ามันสวยก็เอาเนาะ
ถ้ามันขามันใหญ่ก็เอาไปแต่ว่าถ้ามันขาสั้นก็ไม่ต้องเอาไปหรอก
ไม่สั้นอะขายาวอยู่
เห็ดเยอะอยู่ วันนี้ถือว่าเรา มาเก็บแบบ
ประสบความสำเร็จ
คิดว่ามาได้ถังหนึ่งถือว่าโอเคแต่ว่าวันนี้เกินความคาดหมาย ไม่คิดว่าจะได้เยอะไง ได้เยอะมาก ดูพี่เขาเก็บ ก็เจอเห็ดเหลืองอีก ทีแรกว่าจะรอแบบว่า จะให้ออมแอมมาเก็บอีก แบบว่ามาส่งท้ายปีเนี่ยแต่ว่าออมแอมมาไม่ทันหรอก เพราะว่ามันหมดเวลา ของเห็ดแล้วถ้ารอออมแอมก็คงจะเน่าแน่ๆ นี่ อุ้ย ดอกสวยเด้อนี่แข็งแรงอยู่ ไม่เปื่อยไม่อมน้ำเลย สวยมากอะ่ะแข็งแรงมาก งามงาม ยอมรับว่าสวยจริงๆวันนี้ทั้งเห็ดเหลืองทั้งเห็ดดำ พี่ตรงทางเดินเห็นเห็ดเหลืองไหม อันนี้ไม่ได้ นี่ ดอกเบลเลอร์เลยปุ่น ดอกบักใหญ่ ใต้มอสพี่ เพื่อนๆดู โอ้ยพี่น้องโอ้ยมีดอกนึงตัวนี้แม่นบ่นี่ โอ้ยอันนี้เน่าแล้ว โอ้ยว่าเอา ได้สองดอก ทั้งนี้ได้สองดอก คนน่ะ มันก็จะได้ เจอที่ละดอกสองดอกแบบนี้ นี่ แต่มันก็ยังดีอยู่ดิ สวยอยู่ โอ้ยกล้องก็กดไม่ไป นี่ก็เห็ดเหลือง นี่ เก็บมาแล้วก็มาเจอเห็ดดำตรงนี้ คุณ ได้อยู่พอได้อยู่เด้ โอ้ย ขาไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ขาเปาะอยู่ เดี๋ยวไปข้างหน้าก่อน เนาะ เดี๋ยวหมดเวลาก่อนจะพาไปดูไอ้ที่สวยๆ เนาะ ไปค่ะไป
เจอแล้วไม่รู้ใครเจอ
เก็บเลยแต่ว่า ดอกมันไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่แต่ว่ามันก็ยังโอเคอยู่นะ ข้างล่างนี้ก็มีอีกนะเนี่ย
โอ้ขาแข็งมาก
แข็งไหม แข็งมันก็เอา
ได้มาแหวกป่าแล้ว
แล้วก็แถบข้างบน
จกขึ้นมาเลย
เกิดนานแล้วเนี่ยเนาะจนเป็นไอ้นี่ไปหมดเลยอะหนูไม่ได้มาไงโอ้เสียดายจัง เห็ดเหลืองที่อมน้ำที่ดอกใหญ่ๆสวยๆก็มีเยอะนะแต่ว่า เสียดายมันเอาไม่ได้ พี่ฝนก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะเพราะว่ามันไอ้นี่ไงมันอมน้ำไง เดี๋ยวทุกคนเห็นก็จะเสียดาย มันอมน้ำแบบเปื่อยเลยเอาไปไม่ได้จริงๆดอกไหนที่เอาได้ก็พยายามเก็บไปอยู่นะ
นี่น่าจะเปื่อยแล้ว
แต่ดูมองดูตาเปล่ามันสภาพดีเนาะแต่พอจับจริงๆแล้วมันเปื่อย
เปื่อย
เนี่ยเปื่อยเห็นไหม
น่าจะเปื่อย
เป็นน้ำเลย
ดอกให้ได้ไหม
ไม่ได้อันนั้นอะ เก็บเลย
ไม่ได้อยู่เพื่อน
ไม่รู้
ๆนี่ได้
เอาไปอบอะเอาไปอบได้อยู่นะน่าจะได้อยู่อันเนี้ย
พัดลม
เอาไปอบ มีเครื่องอบอยู่ มาเจอเห็ดเหลืองอีกแล้ว ให้พี่เขาเก็บ
หูนี่สวยอ่ะ
สวยอันนี้ใช้ได้ทุกดอกดูแล้ว
ดีมากเลยมันอยู่ใต้พุ่มไม้ด้วย
ตรวจตาเรียบร้อย ตรงนี้มันเป็นที่โล่งมันโดนลมด้วยไงเนาะ
นะ
มันก็เลยสวย
โอ้ยเนี่ยดอกแข็ง
นี่ เห็นไหม
เจอเพื่อนๆเริ่มพันคอแล้ว
อย่างสวยเลย
ไม่เปื่อยแล้ว
ฮะ อันนี้หูแข็งปุ๊บ ถ้ากินไปบ้าง นี่ มาเก็บอีก หลังจากที่เราก็เจอเห็ดเหลือง เราก็มาเจอเห็ดดำอีก คุณ เก็บเอาโลดหนุ่มยับยับมาโลด เหลืออีก1 ชั่วโมงครึ่ง รถจะมารับแล้ว ถ้าว่าไปเก็บฝั่งนู้นไม่ทันเดี๋ยวพี่ฝนว่าน่าจะได้มาอีก มาแต่ว่าได้ไปเก็บฝั่งนู้นแหละ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ พันขาเหลืองนี่นะเขาโตเต็มที่ เขาก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เก็บกลับไปเลย
นี่
โอ้หัวทิ่ม
แล้วได้ที่รักอีกแล้ว
คือ เห็ดเหลืองเหรอ อึ๊บ อันนี้ ดี ปึ๊บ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  คานแล้วทีเนี้ย แอมเอ้ยฉันเก็บก่อนแกละ แกมาก็คงจะเน่าหมดแล้วแหละ สีเดียวกันกับใบไม้เลย ดูนะพี่เขาก็ได้ ครึ่งตะกร้าไปแล้วนั่นน่ะ
ถึงตาไม่ดีก็เห็นนะคะ
ได้เก็บอยู่เด้อ
น่ะเห็นไหมบอก พอคุยหน่อย
กำลังขี้โม้หน่อยฮะ
ผ่านมาด้วยดอกบึ้ม
ผ่านมาเลย <laughs> ดูขึ้นผ่านมาเป็นฝูงด้วยแหละ แหงนขึ้นไปดูดิ ไม่เป็นไรผ่านแล้วผ่านเลยเก็บมาเลยพี่
ไม่อันนั้นดอกมันเล็ก เก็บมาแล้ว
ขาเหลือง ยังเยอะมากเลยนะเยอะจริงๆอันนี้พาพี่เขาพามาฝั่งนี้ฮะ
ขาส้มด้วยนะ อันนี้ขาส้มด้วยนะ
ขาส้ม
เนี่ย
ขาสวยทั้งนั้นแหละ ขาเหลืองๆทั้งนั้นเลย
ขาสวยค่ะขาใหญ่
ขาใหญ่ขายาว
ใครห้ามมา อันนี้นะ
นั่นน่ะพี่อยู่ในนั้นน่ะ ไม่ใช่นิ้วหนูอะ ทะลุไปนู่นน่ะ อย่างเต็มเลยอะ
โอ้เห็ดไอเนี้ยก็มีเนี่ย
ใบหยิกๆ
เห็ดอะไรนะตะไคร้เห็ดตะไคร้เขียวตะไคร้เหลือง
เห็ดตะไคร้ เห็ดดินเห็ดดิน
เห็ดดิน
เราเก็บฝั่งนี้ก็ได้ อย่างพันขาน้ำตาลนู่นน่ะพันขาน้ำตาลไม่เอาอ่ะ เหมือนจะหยิ่งนะแต่ไม่ได้หยิ่งหรอกแต่ว่ามันมี เห็ดมันมีขาส้มเยอะไงก็เอา เก็บอันที่มันแบบดีๆเนาะถ้ามันเลือกได้ก็เอาอันที่มันดีๆไปแหละ นู่นนะ นี่นี่นี่ เห็นป่ะ โห หมดแก่หมดเลย ที่พี่ฝน ไม่เก็บเอาดอกน้อยๆตอนนั้นอะ ดูสิ ปาด โอ้มัน ดอกอยู่ตรงกลาง เถาบ่เถา เถาบ่บ่เถาเอาเด้อ คุณนะ เห็นไหม ทิ้งไว้ก็ มันนานเนาะไม่ได้มานานไง ก็เลยต้องเก็บอ่ะ ฝั่งนู้นก็น่าจะแก่หมดแล้วแหละ เอา อย่าความเด้อ ขมมากเลย พวกเก็บนั่งเก็บดอกเด้อ เก็บยากอยู่ ขาเหลืองเหลืองขาส้มนั่นน่ะ นู่นดอกน้อยๆน้อยๆบ่เอา อันนี้ก็เถาละอันนี้มันเน่าเลยไหมมันแหลกหมด ฝั่งนี้เด้ได้บ่ได้อยู่ ขาส้ม สะพายเห็ดอย่างหนักเลย ก็น่า พี่เขาเก็บตรงนั้นกลุ่มเดียวยังไม่หมดเลยอะ พี่ฝนมา 2-3 กลุ่มแล้วพี่เขายังเก็บอยู่เลย ใครไม่รู้มาแล้วเก็บ ทิ้งถุงมือไว้ในป่าถุงมือก็เป็นแบบไม่ย่อยสลายด้วยนะ ห้อยไว้บน ต้นไม้เลยอะ่ะแต่ว่าไม่รู้ว่า นกคาบมาหรือเปล่าเราก็ไม่โทษเนาะอาจจะเป็นนกคาบมา ไม่แน่ ถ่ายรูปเอา ขาสั้นแต่ว่าก็ขาใหญ่อยู่ด้วยนุ่น หยุมเอาเลย ไม่ต้องเอามาเป็นดอกเป็นดง พูดแล้ว พูนอึ๊บ เห็นป่ะ ล่ะ ปล่อยไว้พอไม่ได้เก็บนานน่ะไม่ได้มาเก็บนานน่ะมันก็จะแก่แล้ว เพราะว่ามันไม่มีใครเข้ามาตรงนี้ ใครจะรู้เนาะว่าเราจะเจ็บจะป่วย <laughs> แต่ตอนที่มาเก็บมามันก็ยังดอกมันยังน้อยอยู่ไงมันยังเอาไม่ได้ พูดนะเห็นปะ เปื่อยมืดพี่น้องเอ้ย ไงท้อง เห็นไหม ข้างในนู้นเป็นเห็ดอะไรก็ไม่รู้นู่น เห็ดอะไรไม่รู้เห็ดอะไรไม่รู้ ตรงเนี้ยดงขาเหลืองเลยอะ พูดละ เอ้ย ย่างอ้อมต้นสน เก็บ ขยะไปเก็บตรงนู้น พูดนะ เห็นบ่ พูนไปทางบนพูดนะ เก็บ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  เก็บเอาเก็บเอา มันสิคำ อย่ามาซองอยู่ มันสิคำ โอ้ย ยุ่มเอายุ่มเอา สะใจสมใจแล้วใช่ไหมเห็ดดำ เดี๋ยวปีหน้าก็มา เอาเห็ดอื่น มาเก็บเห็ดอื่น ชวนมาตั้งแต่ตอนหน้าร้อนนะ นางก็เล่นตัวนางก็ไม่มา พอเมื่อวานนี้พี่ฝนก็จะกลับบ้านพี่ฝนก็ถามว่าไปไหม ไปไหมไปสิ <laughs> ถามสองคำ <laughs> นู่น นู่น ขึ้นไปเก็บทางนู้นก่อน
ป่าไหนที่ไปเก็บกับอ้อม
กับอ้อมเหรอไปฝั่งที่หนูให้ดู อีกฝั่งหนึ่งอะที่หนูบอกว่า ข้ามไปได้อะ แต่เลี้ยวขวาไป แต่หนูพาพี่มาเลี้ยวซ้าย
รอยกวางที่ไม่กินหนู รอยกวางที่ไม่กินหนู มีในที่ก็เป็น
กวางเยอะทางเนี้ย กวางกับมูด ถึงเวลาล่าสัตว์หนูถึงกลัวไงตรงเนี้ยฝั่งเนี้ยแต่ว่าวันนี้มาไม่เจอคนไม่เจอรถแสดงว่าไม่มี เขาไม่ล่าสัตว์วันนี้ วันทำงานด้วยละมั้ง ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็เยอะวันนั้นหนูมาโอ้โห รถอย่างเยอะเลยอะ รถหลายคันมาก เจอคนล่าสัตว์อีกต่างหากก็เลยถามเขาว่ามา ฉันจะไปทางนู้นได้ไหมเขาก็เลยบอกไปได้ฉัน ไปทางนู้นมาแล้วเขาว่าอย่างนี้ เขาล่าสัตว์หนูก็ยังเก็บอยู่นะ
อืม
เก็บเอาบ่เมิดดอกพี่น้อง หลายโพด หลายโพด ไปได้เห็นบ่ ยุ้มการเหลือเห็ดไว้ก็ดีนะเขาจะได้เป็นเชื้อไงเพื่อนๆ แต่ปีหน้าเราก็จะได้มีเห็ด เก็บแล้วเราจะได้มีคลิปให้เพื่อนๆได้ดู ทุกปี หุ่น ป๊าด แข็งเป็นไม้เลย เอาบ่ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวจะไปเก็บต่ออีกนะคะ ตอนนี้เยอะเกินไปแล้วเดี๋ยวจะเทใส่ถุงนะคะตอนนี้ แล้วก็จะไปเก็บต่ออีกนะคะ คุณล่ะ นี่แต่ดอกใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย คุณล่ะ เดี๋ยวเทใส่ถุงผ้าใส่เป๋าใส่หลังไปอีก
นี่ดอกนี้ที่ไปเก็บเมื่อกี้
เดี๋ยวก็จะไปเก็บอีก เดี๋ยวจะไปเก็บอีก อยู่ เทใส่ถุงก่อนเด้อพี่น้อง แล้วก็ไปเจอกันอีกคลิปหน้าจ้ะ ไปเด้อไปเด้อ